น,นานมาแล้วมีสองผัวเมียคู่หนึ่งซึ่งเป็นคนมีฐานะลำบากยากจนเอินว่าหาเส้ากินข่ามก็ว่าได้แถมบ่านำซ้ำในหมู่บ้านของทั้งสองมีแต่คนบ่มหมักทั้งสองและบ่มีไผยเหลียวแลเพราะความลำบากยากจนแท้ๆแ,แต่ละมือผู้เป็นเมียก็ได้เอาเข่าไปใส่บาตรพร้อมกบนํำเอาน้ำละลาไปใส่ถงุงดอกบัวหาดอก ที่ตัวนั่นลงไปเก็บในหนองซักนํำไปใส่บาตรทุกเช้าจนเห็นให้ผู้คนนั่นได้แน้มเบิ่งด้วยหางตาเพราะตัวนั่นบ่มีอาหารแ่บแทบคือมู่ไปใส่บาตรคือกับคนอื่นเขาญ่าพ่อเพื่อนก็เข้าใจในสองผัวเมียเลยได้แต่ยิ้มไห้กับรังใจสองผัวเมียนี้พอยนพ่อหับบินทบาทครบหมดแล้วเพื่อนก็จะกลับมาทางบ้านของสองผัวเมียเพื่อน,นำเอาเขาก้นบาตร อาหารการกินมาให้สองผัวเมียนี่ได้กินและสองผัวเมียนี่ก็ได้เพิ่งใบบุญของนาพอ่อทุกมือและผู้เป็นเมียก็หมักจะอวยพรไห้กับอาหารทุกอย่างที่ตนได้กินอิ่มทุกมือพร้อมกับสำนึกในบุญคุณของญาพอ่อเสมอเมื่อนึ่งผู้เป็นเมียเห็นผัวออกไปขอเห็ดเวียกน้ำไผ่ไผ่ก็บให้โอกาสเมียเห็นไมนาที่เศร้าใจของผัวมานั่งพักอยู่หน้าเฮือน เมียก็นึกอยังบ่ออกเลยได้แต่นึกสงสารผัวของตนสุดใจจนได้แต่เอ่ยขึ้นว่าสาธุบุญอันใดที่ข้น้อยกับสามีเคยกระทำขอจงเป็นปัจจัยหนูนนำให้ตนข่าและสามีได้มีอยู่มีกินและมีความโชคดีตามกำลังบุญแน่ทอนพ่อสามีได้ยินก็เอ่ยขึ้นว่าถ้าห้าสองคนมีบุญแท้ เฮาก็คงบตกอัพยากจนแบบนี้ดอกเจ้าขอพรอ,อย่างขอไปก็เสียเวลาละลามาช่วยกันหาวิธีเหตเวียกหาเงินสิบดีกาบอเมียก็ตอบว่าบมเห็นสิเป็นอย่างเลยเฮาบ่าได้เหตให้ภัยเดือนฮอ,อนการขอพรมันก็เป็นการสร้างกำลังใจให้เฮาอีกแบบหนึง่งบางเทื่ออาจสำเร็จขึ้นมาเฮาอาจจะบ่ได้ลำบากยากจนแบบนี้ก็เป็นได้ ผู้เป็นผัวก,ก็ว่าเอาตามสบายใจเลยส่วนข่อยสิไปอาบน้ำก่อนกะว่ามือนี้สิเก็บดอกบัวจักสามสิบดอกเมียก็ถามขึ้นว่ามือนี้คือสิเก็บหลายแท้ผัวก็ตอบว่ามืออื่นวันศินสิมีพระมาบินฑบาตหกองค์เจ้าก็หนึ่งเข้าให้หลายๆแด่ในมืออื่นเศร้าคอยสิไปมัดดอกบัวมัดละหาดอกคือเก่าคือกับถุกมือที่เคยใส่นั่นละ่ะ เฮามีซำไหนก็ใส่ซำนั่นแต่มันเห็ดถุกมือบุญก็สิคุ้มคองเฮาพอร่มกันแล้วแล้วผู้เป็นผัวก็ออย่างลงไปอาบน้ำล้างหน้าล่างตาอยู่อุนน้ำในสวนแล้วก็เปลี่ยนสุดเพื่อสิลงไปเก็บดอกบัวมาใบใส่บาดตอนเศ้าในระหว่างที่ลาวลงไปในหนองบัวนั้นลาวก็ปรากฏเห็นใบบัวที่มีขนาดใหญ่เท่ากับลำตัวคนขึ้นไปนั่งใด อยู่ใน,ในใบบัวนั้นพบไข่ที่มีขนาดใหญ่อยู่หน่วยหนึ่งราก็ตกใจหลายจึงคิดว่าหรือว่าน้องนี่สิมีแข่แขอาจสิมาไข่ปลาไว้เราจึงได้เก็บเอามาไว้ยอยู่เหอนแล้วก็บอกเมียว่าคอยไปเก็บดอกบัวคอยได้เห็นไข่หน่วยหนึ่งมีขนาดใหญ่ไข่หย,ยังก็บ่ฮูเบื้องดูเจ้าคิดว่ามันเป็นไข่หย,ยังมันเป็นไข่แขในบ่เมียก็ว่า มันคงจะโบแมนดอกคอยเคยเห็นไข่ขคลักษณะมันโบแมนแบบนี้นี่มันไข่ตัวหยังแล้วเฮาเอามาต้มกินได้บ่ผัวก็ห้ามว่าอยากกินมันเลยไข่หยังก็บอกู้คอยคิดว่าสีเอามันมาไว้อยู่เฮือนแล้วก็ให้มันเบาะอยู่ในเฮือนเฮานี่ล่ละเฮาสิได้ฮู้ว่ามันเป็นไข่หยังกันแท้เมียก็ว่าแม่นความอายุแต่ถ้ามันเป็นไข่งูดีเฮาสิเห็ดแนวใด หัวก็ว่าค่อยคิดว่าไขงูมันบใหญ่ป่านนี่ดอกผู้เป็นเมียก็ว่าสันคอยไปหาแนวมาใส่เฟืองเห็ดหังให้มันก่อนเด้อไอแล้วก็เอาไข่หน่วยนี่ไว้ในหังแล้วเอาขึ้นไปไว้ทั้งเฮือนยานมีหมามีแมงไหมสิมาเจาะกินมันก่อนเฮาสิบบทันได้หูว,ว่ามันแม่นไข่หยังหลังจากนั้นทั้งสองผัวเมียก็เหตุคิจวัตรประจวันคือที่ผ่านๆมา ผู้เป็นเมียก็ปัดกวดเฮือนซานเมียนเฮือนเป็นที่เหี้ยมห้อยตามหน้าที่ของผู้เป็นเมียบังเอิญยาพ่อ,อย่งมาเอิญัวของนางให้ไปช่วยเวียบบัดพวของนางก็เฝ้าไปทันทีเพราะยาพ่อนั้นมีบุญคุณกับสองผัวเมียนี่หลายหลังจากไปช่วยเวียกยาพ่อแล้วก็กลับมาเฮือนและได้อาหารมาแต่พอกินยาพ่อตั้งใจว่าสิให้หลายกว่านี้ แต่ท้าวคิดว่าเอามาแต่พ่อขินสำนีก็พอแล้วหากเหลือก็จะเสียดายทั้งสองคนก็สิบาญ่าพ่อจึงย่างไปจับเอาอาหารแห้งและข้าวสารให้ลามมาไว้กินอยู่เงินเมื่อเมียเห็นก็ดีใจหลายเมียก็ถามว่ายาพ่อเอาเข้าวสารอาหารแห้งให้อีกระบอกยพ่อเพิ่นเมตตาเฮาสองคนแท้ๆว่างๆให้อายไปช่วยเวียกเพิ่นปัดกวดเสร็จถู เฮ็ดเวียงวัดช่วยเพิ่นในเดอ้อทั้งสองคนบ่เคยลืมบุญคุณของย่พ่อเลยและซ้ามือต่อมาเป็นวันศิลในมือนี้ผัวของนางก็เขียมดอกบัวหากำกำาละหาดอกส่วนผู้เป็นเมียก็หนึ่งเข่าเขียมไว้หลายกว่าปกติเพราะมือนี้สิมีพระสงฆ์ออกมาบินธบาตอีกห้ององค์แล้วนางก็หมัดเอาน้ำดื่มใส่ถงคือเก่าเพื่อใส่บาต แต่และมื้อทั้งสองพัวเมียสีไส้เข่าละละนาน้ำดื่มมัดส่ถงดอกบัวองค์ละหาดอกบอ่มีอาหารแบ่บแทบไส่บาดคือไทยบ้านเพิ่นแต่ทั้งสองพัวเมียบ่เคยสนใจคำคนที่เว้าจานินทาทั้งตอนหน้าและรับหลังเพราะทั้งสองพัวเมียคิดว่าตนเองเหตุบุญตามกำลังที่ตนเองมีและเหตุบุญด้วยจิตใจที่ตั้งมัน่นก็ได้บุญบ่ต่างกัน แล้วเวลาก็ผ่านไปได้หนึ่งเดือนเต็มสองผัวเมียก็ลืมคิดไปว่าตนเองนั้นเอาไข่น้อยไ่ที่เก็บมาจากหนองซะใส่หังไวอย่างดีห้องด้วยเฟืองขึ้นไวท้ทึงเฮือนยูยๆก็ได้ยินเสียงดังขึ้นอยู่ทึงเฮือนผู้เป็นผัวก็ฟ้าวแล่นขึ้นไปเบิง่งลราก็ตกใจเป็นที่สุดคนหัวฟ้องสยองเก่ายืนแข็งไปมดทั้งโตจนสิตีงเคียงไปบ่ไร นั่นก็เป็นเพราะว่าไข่ที่ลาวเก็บมานั่นเป็นไข่พญานาคเมื่อผู้เป็นเมียเห็นผัวเงียบไปจึงขึ้นคันไดไปเบิง่งแต่ปรากุเห็นภาพต่อหน้าคือผัวของนางนางคุกเข่าพนมมืออยู่นางถามผัวว่าเกิดยังคืนอายพอแต่นางแนมไปเบิ่งขะขะก็เห็นพญานาคตนหนึ่งมีลำตัวสีเขียวเบิ่งเป็นตายา่านางก็ตกใจเป็นลมเบิดสติ เมื่อผู้เป็นผัวตั้งสติได้แล้วก็อเอ่ยขึ้นว่าท่านพญานาคเอ่ยข้าน้อยบ่ได้มีเจตนาที่สีน้ำเอาทานมาเลี้ยงผัดภากจากพ่อแม่ดอกหรือบ่ได้มีเจตนาเอาทานมากินให้เป็นอันตรายต่อตัวทานข้าน้อยผู้หูเท่าบ่าถึงการหากเหตุสิ่งใดพิษพลาดประมาทพังไปท่านจงปวดให้อภัยแก่เฮาสองผัวเมียด้วยเถิน หลังจากนั้นพญานาคก็ก่กาวกับมนุษย์ว่าท่านมนุษย์เอ๋ยเฮาตั้งหากที่ต้องขอบใจเจ้าหากบร้ดยเจ้าน้ำตนเฮามาเลี้ยงดูและะนุถนอมใครน่่ยนี่เป็นอย่างดีเฮาอาจจะถึงตัวยังมาทําร้ายก็เป็นได้เจ้ามีบุญคุณกับเฮาหลายเฮาจะบ่มีวันทําให้คนดีๆแบบพวกเจ้าทั้งสองคนดอกหลังจากนั้นผัวของนางก็เว้าต่อพญานาคว่า ตอนทําอิดพวกตนก็คิดว่าเสียเอาไข่มาต้มกินแล้วแต่มีอย่างบงหู้โดนใจให้คิดได้เลยโบเหตุแบบนั้นพวกขน้อยต้องขออภัยด้วยพญ,ญานาคก็ตอบกลับมาว่าเอาละบบต้องเว้าอย่างหลายพวกเจ้าทั้งสองคนเป็นคนดีหลายแล้วยังลําบากยากจนแถมยังมั่นเฮิตบุญใส่บาตตามกําลังทรัพย์ที่ตนมีบบได้าขาดเฮาสิประทานพรให้พวกเจ้าทั้งสองผัวเมีย ท่านใดนั่นทั้งสองผัวเมียก็ได้หับพอรอนจากองค์พญ,ญานาคที่ประทานพอรอนไห้พญ,ญานาคประทานพอรอนไห้นองบัวของสองผัวเมียมีดอกบัวให้เก็บเป็นจํานวนหลายและยังให้ของวิเศษติดตัวไว้หากเมื่อใดทั้งสองผัวเมียมีอันตรายท่านพญ,ญานาคก็สิปรากฏกายขึ้นคอยปกป้องดูแลสองผัวเมียทันทีหลังจากนั้นบดน่ดุลท่านพญ,ญานาคก็หายตัวไป เมื่อผู้เป็นเมียตื่นขึ้นมาก็ตกใจสั่นจนถามสามีไปว่าอ้ายเอ้ยสรุปแล้วนั่นมันแม่นไข้พญนาแม่นบ่เอเฮาเห็นอย่างพิษหรือบ่อสิเป็นอันตรายแก่ครอบครัวเฮาหรือบ่อเฮายังบบตายแม่นบ่ออ้ายยังสบายดียูแม่นบ่อแล้วเพิ่นอยากให้เฮาหลายบ่อที่เก็บเอาไข่เพิ่นมาผู้เป็นผัวก็กอดเอาเมียแล้วก็ว่าวา่าน้องใจเย็นๆก่อน ั้งสติก่อนฟังไอว้าห้จบเพื่อนบอกกับเฮาว่าขอบใจที่คอยอุ้มซูขครน่วยนี้ของเพิ่นมาเป็นอย่างดีแล้วเพื่อนยังบอกว่าเฮาทั้งสองคนเป็นคนดีให้หักษาคุณงามความดีนี้ไว้แล้วก็ได้นำสิ่งของสองสิ่งนี้ให้ฮาไว้ติดโตคนละสิ้นห้ามเหตดเสียเด็ดขาดแล้วเพื่อนยังประทานพรให้น้องบัวของพวกเฮามีดอกตลอดปีแบบโบมีมือเบิด เพื่อให้เฮาได้นําไปขายเลี้ยงซีบผู้เป็นเมียก็ว่าเป็นอย่างไอา้าคือบ่ของเงินนําพญนาคเพิ่นลหลักผัวก็ว่าน้องก็เว้าแนวเป็นไปบ่ได้หลายไอ้ก็บ่ได้ขอดอกเพื่อนประทานให้เฮาเองเมียก็ว่าถือว่าเป็นบุญของเฮาทั้งสองคนเนาะอา้หรือว่าเป็นบุญที่น้องขอพรในมือนั่นได้สำลิดผลแล้วเฮาสิด้วยกันแล้วแม่นบ่ผัวก็ว่า ถ้าเจ้าสีมานั่งถามอ้ายแบบนี้เฮาสีรวยกันบอเฮาฮิบเฝ้าช่าาวยกันเก็บดอกบัวไปขายอยู่ตลาดสีดีกว่านั่นละ่ะสีเหตดให้เฮารวยแท้ๆทั้งสองผัวเมียก็ดีใจหลายปกติแล้วสีเก็บดอกบัวได้บ่พอเท่าไดและตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสีมีดอกบัวจำนวนหลายนับโบทวนจนเก็บบ่ไหวพอทั้งสองผัวเมียเก็บออกไป มันกอนสซมีไม่งองออกมาทันทีจากพรอนขององค์พญนา,าที่ประทานให้ทั้งสองผัวเมียโบแม่นเงินตาที่จับต้องได้แต่เป็นดอกบัวที่สร้างอาชีพให้สองผัวเมียมีเงินใส่ในระยะยาวนี่ละคือพรอนอันประเสริฐแถมยังมีของวิเศษให้ทั้งสองถือติดตัวต,ตลอดเวลาแล้วเมื่อมีอันตรายอันใดให้นึกถึงองค์พญนา แล้วองค์พญนา,าสิปรากฏกายขึ้นเพื่อมาปกป้องคุ้มครองสองผัวเมียนี้หลังจากนั้นต่อมาบด่ดลย้อนทั้งสองผัวเมียเป็นคนดีและดุมันเมื่อนี้ผู้เป็นเมียายดองบัวได้เงินมาเป็นจํานวนหลายลาจึงได้ไปซื้อป่ายุตลาดแล้วนางก็ได้เลือกเอาป่าตัวที่ตายแล้วแต่ยังสดหม่อยู่เพราะนางบ่หมักซื้อป่าตัวเป็นๆแล้วเอามาเห็ดกิน มื้อนี้เมื่อผู้เป็นเมียไปฮอดก็ได้เลือกป่ามาสองตัวส่วนอีกตัวหนึ่งลาวเก็บไว้เห็ดอาหารเร้าเพื่อสิเห็ดอาหารไว้ใส่บาตพอฮอดเร้ามื้อต่อมานางก็ได้ตื่นแต่ดึกเพื่อมาหนึ่งข่าวเป่าไฟแล้วมื้อนี้นางก็ได้เอาปลามาเห็ดอาหารที่เป็นตาแทบหลายแล้วเอาแกงมัดใส่ถงุงพร้อมกับข้าวเหนียวห้อนๆดอกบัวกำละงหาดอกคือเก่าแล้วมื้อนี้ยังมีน้ำดื่ม ไส้ขันไส้โอเป็นที่เฮี้ยห้อยอีกด้วยเมื่อนี้พ่อเห็นแนวนั้นก็ยิ้มให้กำลังใจทั้งสองผัวเมียคือที่ผ่านๆมาพร้อมกับงึกหัวเบาๆคือกับเพิินหูวว่าทั้งสองผัวเมียมือนี่จะต้องมีอย่างเป็นพิเศษแน่นอนแล้วก็ได้ยินเสียงซาบานเว้าล้มกันอยู่ข้างๆท้งเว้าติสินนินทาว่าทั้งสองผัวเมียไปเหตุอย่างมาคือสีมาดูดีรวยขึ้นแท้ ปลหลักขโมยของไผ่มาจึงสิมีกิ่นมีไ้แบบนี้ปกติแล้วสองคนนี้จะบ่มีอาหารดีๆมาใส่บาทแบบนี้ดอกมีแต่เพียงข้าวเหนียวกับน้ำดื่มมัดใส่ถุงเก่าๆแล้วก็มีดอกบัวหาดอกที่มันไปเก็บในนองของมันแล้วมือนี้เบึ้งดูมันมีทั้งข้าวลาอาหารน้ำดื่มใส่โอใส่ขันข้าวเหนียวสวยงาม เมื่อนางได้ยินซาบานล้มกันแบบนั้นนางก็เอ่ยขึ้นต้อหนาซาบานว่าว่าจังใดเนอคือล้มกันเสียงดังแท้พอดีมื้อนี้พวกข่อยสองคนผัวเมียเก็บดอกบัวไปขายได้เงินหลายพอที่จะซื้อปลามาเห็ดอาหารใส่บาทขอบใจพวกเจ้าหลายๆที่เฝ้าเบิงพวกข่อยอยู่ทุกมือพอแต่นางเมาจบนางก็หันหลังกลับเฮือนและซาบานที่นินทา ก็ได้เบาขึ้นอีกว่านี่มันดาหรือมันสมพวกเฮาคอยก็บ่ฮู่งคือกันสงสัยมันสมพวกเฮานั่นลหละอย่าคิดหลายหลังจากนั้นทุกคนก็ต่างกลับเงินไผ่ลาวต่อมาทั้งสองพัวเมียก็ได้ไปเก็บดอกบัวคือเก่าในแต่ละมือแล้วก็เริ่มมีเงินหลายขึน้นปรับปรุงแปลงเฮือนซานเริ่มมีเครื่องดีๆใส่สอยในเงิน ท้งสองผัวเมียบ่เคยใส่จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหมู่จะเก็บจักจ่ายแล้วในถูกมือสองผัวเมียก็จะพากันใส่บาทบดค้ค่าบางเอิญว่ามื้อนี้สองผัวเมียนำดอกบัวไปขายอยู่ตลาดก็ได้มีพอค้าเม่ค้าเห็นว่าดอกบัวของสองผัวเมียเบ่งแล้วงามกว่าผู้อื่นซึ่งหลายคนตั้งก็ให้ความสนใจแล้วจับจองดอกบัวของสองผัวเมียเป็นจำนวนหลาย จนเห็นห้เก็บบาไหวกลายเป็นว่าสองพอเมียก็มีฐานะล่ำรวยขึ้นหลังจากขายดอกบัวหมดแล้วในระหว่างทางที่สองพอเมียย่างกลับเฮือนก็ได้มีทรายคนบดีเป็นคนทุกข์ยากลำบากคือกันแถมบ่มีเฮือนซานบ่นอยู่อาศัยและบ่เคยคิดหาเวียเขตงานทำในแต่ละมือมีแต่ดื่มเหล้าเที่ยวไปอคอกินเขา่า ของเงินคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเห็นสองผเมีล่ำด้วยขึ้นแลแน้วนำไปเห็นเงินในกระตาที่สองผเมีใส่เงินจากการขายดอกบัวได้สายคนบดีนี้จึงอยากเอาเงินของสองผเมีไปผู้เป็นผัวก็ลมน้ำ้ายคนนั้นดีๆบอกให้สายคนบดีคนนั้นคืนกระตาเงินมาให้ตนกานบอกคืนจะเป็นอันตรายต่อตนเองสายคนดังก้าวก็บนโบเสือ แล้วก็ได้เว่าให้สองผัวเมียว่าสองผัวเมียพวกเจ้าสิมีผิดมีภัยอย่างสิสู่ตนได้จังไหนแล้วทั้งสองผัวเมียก็ได้กรมเอาของวิเศษที่องค์พญานาคมอบให้แล้วก็ได้ระนึกถึงองค์พญานาคพร้อมกับว้าขึ้นว่าท่านพญานาคเอ๋ยการุณามาคุ้มครองพวกข้าน้อยโดยเถินตอนนี้พวกตนตกอยู่กลางภัยอันตรายหบพานกับคนบ่ดี สิมัญ,ญาติเอาเงินทองของพวกเฮาที่หามาเอาไปตหน้าต,อตาองค์พญ,ญานาคจงมาคุ้มครองพวกเฮาสองคนให้ปลอดภัยด้วยเถินเมื่อทายคนบดีได้ยินทั้งสองพอเมียอธิษฐานคือแนวนั้นคนบดีคนนั่นก็เอ่ยขึ้นว่าหากันเป็นบ้าสันบอพญ,ญานาคมีจริงอยู่แท้บออย่างงมงายหลายพวกมึงเป็นบ้าไปแล้วบอบม่ต้องมาตัวกูดอกกูบ่ย่านอย่างทั้งนั้น คนแถนี้กองหูดีหลายคนก็ย่านกูททางนั้นกูแปลวเครื่องของเฮือนไผ่บ่มีไผ่กาสู่กูททางนั้นเมื่อทายคนบด่ดีเว้าจาท่าท้ายจบบ่ดนกำลังสีย่างหันหลังจากไผ่ะะว่างมันกำลังย่างก้าวหันหลังไปนั่นบ่ดนก็เกิดมีพายุลมแรงท้องฟ้าเป็นสีดำไปทั่วท้องฟ้าและมีฝนตกแบบหุนแหงทายคนบ่ดีก็ตกใจ เงยหน้าขึ้นไปเบื้องท้องฟ้าแล้วก็แปลกใจว่ายุ่ยู่เกิดอย่างขึ้นแบบนี้ได้จังไหรหลังจากนั้นบอดนลก็มีห้างของพญานาคปรากฏกายขึ้นซึ่งพญานาคตนนี้เพื่อนประธานพรอนให้สองพอเมียและได้มอบของวิเศษให้ทั้งสองพอเมียท่านใดนั่นเมื่อพญานาคปรากฏขึ้นทายคนบดีก็ตกใจเถิงขันลม้ลมลงกระพื้นแล้วนั่งยกมือพนมมือก,ก้มกาบ องค์พญนาก็ได้เอ่ยขึ้นว่าเจ้าเป็นคนลำบากยากจนคือกันกับสองผัวเมียน,นี่เมื่อก่อนแต่เจ้าบกคิดสิทรม,มาหากินหาเงินด้วยตนเองแล้วยังสิมาทำให้คนดีๆแบบนี้อีกบอกทรายบอดีก็ได้แต่กราบและขอโทษว่าตนยอมแล้วท่านจงโปรดเมตตาให้ผู้ขาด้วยเถินข้าน้อยสิบเหตุแบบนี้อีกแล้วแล้วสิถามมาส่วยทั้งสองผัวเมีย เก็บดอกบัวไปขายเพื่อหาเงินองค์พญนาคจงปูดให้อภัยข้าน้อยด้วยเถินท่านใดนั่นทั้งสองผัวเมียก็เอ่ยขึ้นต่อพญนาคว่าองค์พญนาเอ่ยพวกข้าน้อยทั้งสองผัวเมียโบได้ทิดใจ,จเอาเรื่องเอาความทรายคนนี้ดอกองค์พญนาคจงปูดเว้นโทษให้เล่าด้วยเถินแล้วต่อมาองพญนาคก็ได้เอ่ยขึ้นว่าเอาละเจ้าเว้าแล้วต้องถือสัจจะต่อไปนี้ เจ้าต้องหูจักทำมาหากินด้วยตนเองด้วยลำแข้งของตนเองและจะยังโชคดีที่พบกับสองผัวเมียนี้ที่เขาทั้งสองเป็นคนดีเ้าสิยกเว้นโทษให้นับแต่นี่เป็นต้นไปอย่าเหตุพิษคิดสัวหากมีอีกครั้งเฮาสิกับมาหาเจ้าใหม่ท่านใดน,นั้นองค์พญานาคก็หายตัวไปเมฆหมอกดำที่เต็มท้องฟ้าฝนที่ตกแบบหุนแหงก็หายไปในพริบตา ใตบอดีคนนั้นก็เฝ้ากราบขอโทษทั้งสองผัวเมียพร้อมทั้งขอเหตเวียกและขออยู่อาศัยน้ำสองผัวเมียวา่าพวกเจ้าทั้งสองคอยขอหับไส้และเหตเวียกนำพวกเจ้าสิได้บ่แล้วแต่สิเมตตาให้ข้าแหงข่อยเท่าใดก็ได้นับแต่นี้ต่อไปคอยสีกับตัวกับใจสีบเหตพิษคิดส่วอีกแล้วองค์พญานาคได้ให้โอกาสข่อยได้กับตัวกับใจ คอยต้องคอบใจทั้งสองคนอีกเทื่อนึงนหลายที่เว้ากับองค์พญานาคให้คอยแล้วบอยากให้คอยเลยที่คอยคิดบอดีกับพกเจ้าทั้งสองขอบใจทั้งสองคน,นหลายๆทั้งสองผัวเมียก็เว้าขึ้นว่าเอาละพวกเฮาทั้งสองสิบลุกตูบน้อยให้เจ้าอยู่ไกลหนองบัวเองรอะยามกินเข่าก็มากินเข่าอยู่เือนของพวกอคอยได้เดียวคอยสีให้เมียเห็ดอาหารเพื่อเจ้าถูกมือเจ้าสีได้มีอยู่มีกิน่น และพวกเขาทั้งสองสิให้เงินเป็นค่าตอบแทนในทุกครั้งที่เจ้าช่วยพวกคอยเหตเวียกลับตัวลับใจไปเป็นคนดีใดก็ดีแล้วแล้วก็เซ้าดื่มเหล้าสากินไปมันก็เป็นอันตรายต่อตนเองละละ่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งสองผัวเมียก็มีเงินคำลำรวยขึ้นเธองแม่นว่าทั้งสองผัวเมียจะขอพรน,น้ำองค์พญานาคเป็นเงินคำได้ แต่ทั้งสองก็บ่เคยขิดสิขอขอเพียงแต่ให้มีดอกบัวเก็บเต็มหนองบ่มีมือมดเพื่อให้มีเก็บเลี้ยงซีบทุกมือและสองผัวเมียก,ก็หู้มันเก็บออมและเห็ดเวียกแบบดุมันจนกลายเป็นมาล่ำรวยด้วยเหื่อแห้งของตนรวมเถืงให้โอกาสคนบดีจากโจรที่กับโตกับใจจนนับตั้งแต่นั่นเป็นต้นมาโจรคนนั้นก็เป็นคนดีและนับถือสองผัวเมีย เป็นรุดดังไอเอยแท้ๆของตนแล้วทั้ง3ก็ได้อยู่ห่วมกันแบบนี้เป็นครอบครัวแบบนี้ตลอดไปนี่ก็คือเรื่องเลี้ยงไข่พญานาคส่วนคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องไหนนั้นก็คอมเมนต์มาได้